ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมกายเนี่ยก็จะมาสปอยอนิเมะให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์ ถ้าทุกคนดูแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับตัวของผมเนี่ยได้ทำสปอยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูต่อไป เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยทุกคนก็ฟังผมสปอยกันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
ตอนที่ 62 เยลฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆเลยครับ เยลฟานเนี่ยเขาก็คิดว่าในเมื่อที่ดาชินเนี่ยเธออยู่ที่นี่แล้วทำไมเนี่ยถึงยังไม่ออกมาอีก แต่แล้วเนี่ยก็เป็นเสียงของใครบางคนเลยครับที่ได้ทักทายตัวของเขาว่าไม่เจอกันนานเลย และก็ไม่คิดว่าสหายน้อยเย่เนี่ยจะจากโดยที่ไม่บอกกล่าวอะไรแบบนี้ แถมยังทำให้ผู้นำของตระกูลจีนเนี่ยรวบรวมผู้คนมาได้มากถึงขนาดนี้ด้วย เยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ยืนพูดไปว่า ดูเหมือนว่าแม่นางเนี่ยจะเก่าเกินไปหน่อยแล้วบอกว่าตัวของเธอเนี่ยน่าจะรู้ดีว่าทำไมตัวของเขาเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกไปเลยครับว่าเธอเนี่ยก็แค่เผอิญอยากเจอตัวของน้องเย่ด้วยก็แค่นั้นเอง และต้องการที่จะหารือเกี่ยวกับความลับของพวกตระกูลจี ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้บอกกับเหยี่ยวฟานว่าให้เราเนี่ยไปเจอกันที่เดิม หลังจากนั้นเนี่ยเหยี่ยวฟานเนี่ยตัวของพี่แกเนี่ยก็มานั่งตรงแอ่งน้ำและก็บอกว่าธิดาเนี่ยออกมาเถอะ ตัวของเขาเนี่ยไม่มีเวลามานั่งเล่นซ่อนแอบหรอกนะ ซึ่งหลังจากนั้นในตัวของเธอเนี่ยก็คิดจะผลักตัวของเหยี่ยวฟานซะอย่างนั้นเลยครับ แต่ว่าเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็รู้ทัน และก็ดูเหมือนว่าจะใช้พลังเนี่ยทำให้ตัวแม่นางเนี่ยถึงกับกระเด็นออกไป ซึ่งพวกเขาในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพยายามจะจับตัวกัน เหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็ได้ถามกับเธอไปว่าพังป๊อเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่ ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ยอมบอกนะครับ และบอกให้ตัวของเจ้าเนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยให้ดูก่อน หลังจากที่พวกเขาเนี่ยโจมตีกันไปมา เหยี่ยวฟานเนี่ยก็ได้จับตัวของแม่นางเอาไว้ และก็ถามว่าจะบอกหรือไม่บอก ซึ่งแม่นางที่ปากแข็งเนี่ยก็ถามกับเหยี่ยวฟานไปว่าแล้วจะทำไม เจ้าเนี่ยไม่คิดจะเล่นสนุกกับข้าแล้วอย่างนั้นหรอ ซึ่งเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยก็อย่ามาหาว่าข้าเนี่ยใจร้ายก็แล้วกัน แต่ในจังหวะที่พวกเขาเนี่ยยังไม่ทันจะพูดจบ บนท้องฟ้าเนี่ยก็กลับมีพลังสุนตาเนี่ยโผล่ขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าคนของตระกูลจีจะมากันหมดเลยแหละครับ แล้วก็บอกกับราชานกยูงไปว่า เกรงว่าเจ้าเนี่ยคงจะคิดว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันคงจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว ซึ่งราชานกยูงเนี่ยเขาก็ถึงกับถามเลยแหละครับว่าลมอะไรเนี่ยหอบทั้งสองตระกูลโบราณที่ยิ่งใหญ่ออกมาณที่แห่งนี้ ซึ่งคนของตระกูลเจียเนี่ยก็เป็นถึงประมุขศักดิ์สิทธิ์ดินแดนเหยากวง เขาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าเผ่ามนุษย์กับเผ่าปีศาจเนี่ยไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ แล้วผู้อาวุโสเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าไม่แน่ในวันนี้ ตัวของพระเจ้าเนี่ยอาจจะไม่รอดอย่างที่เคยเป็นมา แล้วผู้อาวุโสตระกูลจีเนี่ยเขาก็ได้เอามือเนี่ยยกขึ้นไปบนฟ้า จนพลังสุนตาเนี่ยกลายเป็นดาบขนาดใหญ่เนี่ยลงมารอบล้อมตัวของพวกเขา แล้วก็กางม่านพลังเนี่ยไม่ให้ตัวของเหยี่ยวฟานเนี่ยหนี ราชานกยูงที่กำลังนั่งแอกอยู่ก็ถึงกับบอกเลยว่าชนรุ่นก่อนเนี่ยก็ยังด้อยกว่าชนรุ่นหลังอยู่ดีกะอีแค่ผนึกค่ายกลมันไม่สามารถกักขังตัวของเขาเนี่ยเอาไว้ได้หรอกและข้าเนี่ยก็จะฝากไว้ให้เป็นที่ฝังศพร่างของเจ้ากับพวกสุนัขก็แล้วกันแหม่พี่โมเลียเนี่ยโหดจริงๆซึ่งผู้อาวุโสตระกูลจีเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยว่าในคืนวันนั้นราชานกยูงเจ้าเนี่ยบุกลุกฆ่าคนของตระกูลจีของข้าและเป็นความแค้นเนี่ยที่ไม่อาจให้อภัยได้แล้วผู้อาวุโสเนี่ยก็ได้นำดาบพวกนั้นในการโจมตีราชานกยูงไปแต่ว่าราชานกยูงเนี่ยก็สามารถกางม่านพลังเนี่ยในการป้องกันเอาไว้หลังจากการโจมตีของผู้อาวุโสนั้นเกิดขึ้นคลื่นกระแทกเนี่ยมันก็มาโดนตัวของธิดาฉินด้วยเลยครับทำให้เยฟานเนี่ยเขาถึงกับเป็นห่วงเป็นอย่างมากและก็เรียกตัวของเธอแต่ว่าก็เป็นเสียงของเธอเนี่ยตอบกลับมาเลยครับว่าทำไมเป็นห่วงตัวของข้าหรือยังไงกันแต่ว่าสภาพของเธอในตอนนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงอยู่เอาการเลยครับจนทำให้เยฟานเนี่ยเขาถึงกับบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยยังจะทำเรื่องเป็นเล่นอยู่ได้อีกแล้วบอกให้เธอเนี่ยรีบไปจากที่นี่เร็วแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ไปและก็บอกให้เยฟานเนี่ยไปเถิดออกไปที่ด้านหลังของหุบเขาและให้เจ้าเนี่ยจงจำเอาไว้อย่าเดินขึ้นเหนือเด็ดขาดเพราะว่านั่นเนี่ยเป็นแดนแห่งเปลวเพลิงเยฟานที่ได้มานั้นเนี่ยก็ได้ถามเกี่ยวกับตัวเธอไปเลยครับว่าเธอนั้นเนี่ยจะทำยังไงซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าพังป๋อกับเหยียนหลูวี่เหลียนยูวี่เนี่ยก็คือคนที่เคยต่อสู้กับจีห่าวเย่ว์นะครับทุกคนซึ่งเธอเนี่ยก็บอกไปว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยได้เดินทางไปยังแดนเหนือแล้วและถ้าพวกเราเนี่ยมีโชคชะตาต่อกันก็น่าจะได้เจอกันอีกซึ่งเยาฟานที่เขาเนี่ยไม่มีทางเลือกก็ได้บอกกับเธอไปเลยครับว่าอย่าลืมคำสัญญาของเราในตอนที่เขาเนี่ยไปยังแดนเหนือแล้วแล้วตัวของธิดาชินเนี่ยเธอก็ได้เดินหันหลังกลับไปทำให้เยาฟานในตอนนี้เนี่ยเขาถึงกับคิดเลยว่าที่นี่เนี่ยคือมหาอำนาจของผู้ยิ่งใหญ่และมันเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับตัวของเขาว่าจะอยู่หรือว่าจะไปตอนนี้เนี่ยต้องหาประตูออกจากเขตแดนของหุบเขาก่อนซึ่งเยาฟานในตอนนี้เนี่ยที่กำลังหนีอยู่ก็ได้มีพลังสุนตาเลยครับที่เป็นรูปลักษณ์ของมือในการไล่โจมตีของตัวเขาและเป็นเสียงของผู้อาวุโสแล้วก็ถามตัวของเขาไปว่าเจ้าเนี่ยจะรีบไปไหนไม่รอหญิงชราคนนี้ด้วยหรือไงกันเยาฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับสวนเลยแหละครับว่าเฒ่าชราที่น่ารังเกียจเยาฟานเนี่ยเขาก็พยายามที่จะหลบเหล่ามือสุนตาพวกนั้นแต่ด้วยขนาดที่มันใหญ่มากจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เยาฟานเนี่ยเขาถูกจับตัวได้แล้วมือพวกนั้นเนี่ยก็กระหน่ำโจมตีเขาเนี่ยอย่างเต็มที่แต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ยตัวของเยาฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้วิชาสุนตานั่นแหละครับในการหลบการโจมตีพวกนั้นออกมาด้านนอกซึ่งมันก็เป็นเสียงของตัวยายแก่เฒ่านั่นแหละครับที่ได้บอกกับเยาฟานไปว่าเขาเนี่ยตัดสินใจผิดพลาดจริงๆตัวของเขาเนี่ยน่าจะจัดการตัวของเยาฟานเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันคราวนั้นก็ได้ใช้พลังสุนตาเนี่ยในการจับตัวของเยาฟานเนี่ยกดลงมากับพื้นเยาฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับพูดไปเลยว่าตัวของเขาเนี่ยก็แค่จัดการกับตาเฒ่าสุนัขรับใช้แบบนี้เนี่ยมันผิดด้วยหรือยังไงกันแล้วในตอนนี้เนี่ยเยาฟานกับตัวของยายเฒ่าเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กันเลยครับในจังหวะที่เยาฟานเนี่ยเขากำลังจะถูกโจมตีก็ได้ใช้พลังสุนตาเนี่ยในการรับการโจมตีเอาไว้ซึ่งยายแก่เนี่ยก็บอกว่าเยาฟานเนี่ยมีบาปหนาอยู่3ข้อข้อแรกเนี่ยก็คือจัดการกับคนรับใช้ของเธอข้อ2เนี่ยก็คือเรียนรู้วิชาลับสุนตาซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวของยายเนี่ยก็ดันเยาฟานเนี่ยไปรอบหินเลยแหละครับและในจังหวะนั้นเนี่ยเยาฟานเนี่ยเขาก็ถูกไล่โจมตีไปเรื่อยๆและก็บอกว่าบาปข้อที่3เจ้าเนี่ยลิอาจอยากได้ยอดพระจันทร์อันสดใสจือเยี่ยวของตระกูลจี เรียกได้ว่าห่วงหลานนั่นแหละครับและก็ตั้งใจที่จะจัดการตัวของเหยี่ยวฟานเนี่ยทิ้งซะเลยซึ่งเหยี่ยวฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ถูกโจมตีเนี่ยจนกระเด็นไปติดกับกำแพงเข้าให้เลยครับแล้วก็ถูกดันตัวเนี่ยเข้ากับภูเขาหลังจากนั้นเนี่ยพวกเหล่ามือสุนตาเนี่ยก็ทำการกดทับตัวของเหยี่ยวฟานไปเรื่อยๆแต่ก็ดูเหมือนว่าเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาจะไม่เป็นอะไรและก็บอกกับยายเฒ่าไปว่าก็แค่หญิงชราน่ารังเกียจหากเจ้าเนี่ยต้องการจัดการกับข้าแล้วล่ะก็ทำไมต้องเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระซึ่งหลังจากนั้นในตัวของเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังสุนตาเลยครับในการวาร์ปหนีไปที่อื่นแต่ว่าเยเท่าเนี่ยก็สามารถใช้มือสุนตาในการเปิดมิติเนี่ยให้ขยายใหญ่ขึ้นบอกได้เลยว่าพลังนานเนี่ยโคตรโกงจริงๆนะจนในตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยได้ทำการโจมตีกันไปที่เมืองเมืองหนึ่งเลยครับจนทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ยไปทั่วเลยและก็ดูเหมือนว่าการวาร์ปของพวกเขาเนี่ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นจนในตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยได้มาอยู่ที่แดนเปลวเพลิงซึ่งพวกผู้อาวุโสของตระกูลจีเนี่ยก็มากันหลายคนเลยแหละครับในการที่จะมาจัดการกับเหยี่ยวฟานในครั้งนี้ตัวของยายเฒ่าเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าเจ้าโจรน้อยเจ้าเนี่ยไม่มีทางให้หลบหนีอีกแล้วแล้วตัวของนางเนี่ยก็สั่งให้เหยี่ยวฟานเนี่ยคุกเข่าลงและตัวของนางเนี่ยจะเมตตาและก็จัดการแบบสมบูรณ์แต่ว่าเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับดูเหมือนว่าเจ้าเนี่ยยังจะไม่ถึงขั้นมากพอแหมพระเอกของเราเนี่ยมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะหลังจากนั้นเนี่ยเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็ได้กระโดดลงไปที่แดนเปลวเพลิงซึ่งพวกผู้อาวุโสแต่ละคนเนี่ยก็ไม่คิดที่จะให้เหยี่ยวฟานเนี่ยหนีไปได้และก็ตามตัวของเขาไปแต่แล้วเนี่ยมันก็ได้มีเสียงของปาดหญิงคนหนึ่งนะครับที่ได้บอกตัวของเหยี่ยวฟานไปว่าการที่เจ้าเนี่ยจะข้ามแดนเพลิงเช่นนี้มันก็เหมือนกับการเอาชีวิตมาทิ้งซึ่งเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็ได้ถามตัวของเธอไปเลยครับว่าเธอเนี่ยมาที่นี่เพื่อไล่จับตัวของเขาด้วยหรือไม่แต่ว่าตัวของเธอเนี่ยก็บอกเหยี่ยวฟานไปว่าเธอเนี่ยแค่เป็นห่วงที่สหายน้อยที่ไม่รู้ถึงความอันตรายของแดนเพลิงนี้ซึ่งดูเหมือนว่าคนที่ติดต่อตัวของเหยี่ยวฟานเนี่ยก็เป็นพี่สาวของตระกูลเหยากวงที่ผมเนี่ยเคยชมไปก่อนหน้านี้นะแล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าข้าเนี่ยทนดูไม่ได้ที่จะเห็นเจ้าเนี่ยต้องมาตายอยู่ที่นี่แล้วก็บอกกับเหยี่ยวฟานไปว่าตัวเธอเนี่ยสามารถช่วยเหยี่ยวฟานได้ซึ่งเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็ได้บอกเธอไปเลยครับว่ามีอะไรเนี่ยก็ว่ามาเลยมีเงื่อนไขอะไรซึ่งเธอเนี่ยก็บอกกับเหยี่ยวฟานไปเลยครับเจ้าเนี่ยรู้ดีว่าเงื่อนไขของข้าเนี่ยมันคืออะไรเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็ตอบว่าตกลงถ้าวันนี้เนี่ยท่านสามารถช่วยให้ข้าเนี่ยหลุดพ้นจากเงื้อมือของพวกสารเลวพวกนี้ได้ตัวของเขาเนี่ยก็ตกลงที่จะไปที่ดินแดนเหยากวงแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเหยี่ยวฟานไปว่าที่แดนเพลิงแห่งนี้เปลวเพลิงเนี่ยไม่มีรากฐานแห่งการกำเนิดข้างล่างเนี่ยลึกลงไปเจ้าเนี่ยจำเป็นต้องหาวิธีเผาไหม้จุดเปลวเพลิงนั่นเนี่ยจึงทำให้เหยี่ยวฟานเนี่ยเขาถึงกับคิดในใจเลยว่าเผาไหม้ยังไงหรอท่านคิดว่าตอนนี้เนี่ยข้ายังตายเร็วไม่พออีกหรือไงกันแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ต่อรองต่อเถียงอะไรกับเขาแล้วก็บอกว่าถ้าเจ้าเนี่ยอยากจะมีชีวิตรอดก็ต้องทำตามที่เธอบอกซึ่งเหยี่ยวฟานในตอนนี้เนี่ยที่เขาไม่มีทางเลือกก็พยายามที่จะเผาไหม้วิญญาณของตัวเองแต่ในจังหวะนั้นเองเหยี่ยวฟานเนี่ยเขาก็คิดอะไรบางอย่างได้และก็ได้ใช้ตาข่ายสวรรค์ในการนำทางตัวเองเนี่ยลงไปแล้วก็ได้ถามตัวของพี่สาวเนี่ยว่าต้องทำยังไงต่อแต่หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็บอกให้เขาเนี่ยรีบหลบเร็วเข้า ซึ่งเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ยืนขึ้นไปบนหินเลยครับแล้วก็ได้มีเปลวเพลิงเนี่ยขึ้นมาปกคลุมตัวของพวกเขาเลยครับจนทำให้ผู้อาวุโสบางคนเนี่ยถึงกับโดนโจมตีไปเลยแล้วหลังจากนั้นในพี่สาวนะก็บอกให้เยฟานเนี่ยรีบใช้โอกาสนี้ในการออกห่างจากพวกตระกูลจีโดยเร็วเยฟานเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจเลยครับว่าเขาเนี่ยจะหนีไปจากสถานการณ์นี้ยังไงตัวเธอเนี่ยก็เลยบอกกับเขาไปว่าให้เจ้าเนี่ยรีบพุ่งลงมาด้วยพลังทั้งหมดของเจ้าในตอนนี้ซึ่งเยฟานเนี่ยก็ได้ทำตามที่เธอบอกเลยครับและเขาเนี่ยก็พุ่งลงไปด้านล่างตัวของยายแกเนี่ยเขาก็ถึงกับพูดเลยว่าเจ้าโจรน้อยยังจะพยายามหลบหนีในสถานการณ์แบบนี้อีกซึ่งตัวของยายแกเนี่ยเธอก็ได้ตามตัวของเยฟานไปเลยครับซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยเปลวเพลิงเนี่ยก็กำลังจะปะทุอีกครั้งเยฟานเนี่ยเขาก็คิดที่จะลงไปต่อซึ่งพวกของตระกูลจีเนี่ยก็ได้ใช้ม่านพลังในการป้องกันเอาไว้และบอกว่าเยฟานเนี่ยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนี่เนี่ยเป็นเขตแดนเปลวเพลิงในชั้นที่4แล้วถ้าตัวของเจ้าเนี่ยลงไปเนี่ยก็จะเป็นแค่เถ้าถ่านแต่ดูเหมือนว่าเยฟานเนี่ยเขาเนี่ยจะสามารถรอดมาได้แล้วเขาเนี่ยก็ได้บอกกับพี่สาวไปว่าต้องขอขอบคุณปาดหญิงจริงๆตอนนี้เนี่ยเขายังมีลมหายใจอยู่แต่ว่าสถานที่ที่ไม่คุ้นตาโดยรอบของเขาก็ทำให้เขาถึงกับถามเลยว่านี่เนี่ยมันคืออะไรกันและสถานที่ที่เยฟานเนี่ยเขาอยู่ในตอนนี้ก็คือเขตแดนเพลิงชั้น5แล้วตัวของพี่สาวเนี่ยก็ได้บอกกับเยฟานไปว่าเมื่อนานมาแล้วมีปรมาจารย์ในการหลอมอาวุธเนี่ยเกิดขึ้นจากนั้นเนี่ยก็เผอิญก่อเปลวเพลิงเนี่ยขึ้นมาเป็นรากฐานจนรุ่งโรจน์เป็นมรดกนานนับพันปีแล้วก็กลายเป็นทุ่งเพลิงมาลายกันในอยู่ตรงหน้าของเยฟานซึ่งคนที่เธอหมายถึงเนี่ยก็คือคนของบรรพกาลของตระกูลเหยากวงของเธอนั่นแหละครับและก็ได้บอกว่าได้แค่หลอมอาวุธในระดับชั้นที่5เท่านั้นมีแท่นเคลื่อนย้ายมวลสารเนี่ยสลักอยู่บนศิลามุมหนึ่งแล้วเธอเนี่ยก็บอกกับพระเอกของเราไปว่าถ้าเจ้าเนี่ยใช้วิธีนี้เจ้าเนี่ยก็อาจจะออกจากที่นี่ไปได้ซึ่งเยฟานเนี่ยเขาก็ไม่รอช้าและคิดที่จะไปแตะเครื่องย้ายมวลสารในทันทีแต่แล้วเนี่ยก็เป็นเสียงของยายแก่ขึ้นมาอีกแล้วเลยครับที่ได้จับขาของเยฟานเอาไว้และก็บอกว่าเจ้าโจรน้อยเจ้าเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไหนทั้งนั้นแล้วก็ได้ทำการโจมตีเยฟานเนี่ยจนเขาเนี่ยถึงกับกระเด็นออกไปไกลเยฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับบอกเลยว่านางเฒ่าชราช่างเป็นผีสางที่คอยตามหลอกหลอนเขาซะจริงๆซึ่งตัวของยายแก่เนี่ยก็ถึงกับชมเยฟานไปเลยเลยครับว่าไม่แปลกใจเลยที่เจ้าเนี่ยจะรู้จักที่แห่งนี้เนี่ยเป็นอย่างดีถึงขนาดนี้และดูเหมือนว่าจะมีคนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหยากวงสื่อสารกับเจ้าอย่างลับๆอย่างนั้นล่ะสินะซึ่งหลังจากนั้นในตัวของยายแก่เนี่ยมันก็ได้กระแทกไม้เท้าแล้วก็ได้ทำลายเครื่องย้ายมวลสารไปในทันทีเยฟานที่เขาไม่มีทางเลือกเนี่ยเขาก็ได้ทำการโจมตีเข้าไปแต่ว่าตัวของยายเฒ่าเนี่ยก็สามารถป้องกันการโจมตีเอาไว้และก็เตะตัวของเยฟานเนี่ยถึงกับปลิวไปเลยซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวของยายแก่เนี่ยก็ได้จับคอของเยฟานเอาไว้เลยครับแล้วก็บอกกับเยฟานไปว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้อีกแล้วแล้วก็บอกกับพระเอกของเราไปว่าข้าจะขอดูหน่อยเจ้าเนี่ยสามารถสู้กับร่างเทพตระกูลจีของข้าได้แต่ว่าจะทนต่อเปลวเพลิงที่ร้อนระอุของแดนอัคคีได้หรือเปล่าซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวของยายเฒ่าเนี่ยก็ได้โยนตัวของเยฟานเนี่ยลงไปที่แดนอัคคีแต่ว่าในจังหวะที่เยฟานเนี่ยเขากำลังจะตกลงไปถึงเปลวเพลิงตัวของเขาเนี่ยก็ได้ใช้วิชาสุนตานั่นแหละครับในการเคลื่อนย้ายไปที่ไหนสักที่ยายเฒ่าเนี่ยก็ถึงกับบอกเลยว่าถึงแม้ว่าเจ้าเนี่ยจะคิดว่าข้าเนี่ยไม่กล้าลงไป งั้นตัวของข้าเนี่ยจะคอยยืนเฝ้าอยู่ทางปากถ้ำก็แล้วกัน หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีเสียงของใครบางคนเนี่ยบอกให้เยฟานรีบตื่นขึ้นมาเร็วเข้า เยฟานที่ตื่นขึ้นเขาเนี่ยก็งงแต่เลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกัน แล้วพี่สาวเนี่ยก็ถามว่าเยฟานเนี่ยเห็นอะไรบ้าง และดูว่าสถานที่ที่เยฟานเนี่ยเขาอยู่ในตอนนี้ก็คือเขตแดนเพลิงชั้นที่ 6 แล้วก็มีเหล่าเพลิงม่วงเนี่ยตามตัวของเยฟานมาทำให้ตัวของพี่สาวเนี่ยเขาบอกไปว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าเนี่ยใช้วิชาลับสุนตาถูกนำตัวส่งไปยังชั้นที่ 6 ซึ่งเยฟานเนี่ยก็ถามกับพี่สาวไปว่ามีวิธีรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ไหม ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าปานม่วงเนี่ยสามารถหลอมเผาทุกสรรพสิ่งลงสู่พื้นดินได้ แม้แต่เป็นเซียนเนี่ยก็ไม่รอดพ้นเกิน3ชั่วยาม เยฟานเนี่ยเขาก็คิดว่าเธอเนี่ยพูดเกินจริงไปหน่อยไหม และก็พยายามที่จะจับเพลิงม่วงดู แต่ก็โชคดีที่เขาเนี่ยจับไม่โดนเลยครับ ถ้าจับโดนแล้วละลายเนี่ยก็ซวยได้เลยนะพ่อหนุ่มเยฟาน แล้วพี่สาวเนี่ยก็บอกว่าเจ้าเนี่ยจะต้องรีบคิดหาวิธีออกมาจากที่นั่นเนี่ยโดยเร็วที่สุดเลย แต่แล้วเนี่ยมันก็ได้เกิดการระเบิดเปลวเพลิงขึ้นทำให้พวกเพลิงสีม่วงโดยรอบเนี่ยถึงกับปะทุขึ้นมาเต็มเลย เยฟานเนี่ยเขาก็ถึงกับคิดเลยว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแย่แล้วจริงๆ แล้วก็ได้จบตอนที่ 62 ตอนที่ 63 ต่อจากเมื่อตอนที่แล้วนะครับที่เยฟานในตอนนี้นะเขาเนี่ยต้องการที่จะหลบการโจมตีของพวกเพลิงม่วง ซึ่งพวกเพลิงม่วงเนี่ยมันก็ได้ทำการโจมตีเขาเนี่ยไปทั่วรอบทิศทางทำให้เยฟานเนี่ยในตอนนี้เนี่ยที่เขาไม่มีทางเลือก ก็ได้ทำการกางม่านพลังเนี่ยในการป้องกันร่างกายของตัวเองเอาไว้ ซึ่งเยฟานที่เขาเนี่ยทำการป้องกันไปเรื่อยๆ พวกเพลิงม่วงเนี่ยมันก็เข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยพวกผู้อาวุโสของตระกูลจีเนี่ยไม่สามารถมายังชั้น 6 ได้ ซึ่งตัวของยายเฒ่าเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็รู้ได้ทันทีเลยว่านี่เนี่ยเป็นเพลิงม่วงตะวันออก ซึ่งผู้อาวุโสคนหนึ่งเนี่ยมันก็ถึงกับบอกเลยครับว่าแม้แต่ผู้อาวุโสสูงสุดที่เคยลงไปยังชั้นนี้ก็ไม่สามารถรอดกลับมาได้ และดูเหมือนว่าเจ้าโจรน้อยนั่นเนี่ยคงจะถูกแผดเผาจนกลายเป็นเถ้าธุลีแล้วกระมัง แต่ก็ดูเหมือนว่ายายเฒ่าเนี่ยจะยังไม่เชื่อ และก็คิดว่าตัวของเยฟานเนี่ยน่าจะยังไม่ตาย และไม่ว่ายังไงเนี่ยตัวของข้าเนี่ยจะต้องบดขยี้มันให้กลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากนั้นในภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่สถานการณ์ของเยฟานในตอนนี้เลยครับ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยใกล้ที่จะต้านพลังของพวกเพลิงม่วงเนี่ยเอาไว้ไม่ไหวแล้ว จนเขาเนี่ยได้เอาของวิเศษเนี่ยขึ้นมากิน และดูเหมือนว่าน้ำนั่นเนี่ยจะสามารถเพิ่มพลังวิญญาณของเยฟานเนี่ยขึ้นมาได้นิดหน่อย และทำให้บาเรียของเขาเนี่ยกลับมาแข็งแกร่งได้ดังเดิม แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็คิดว่าหากใช้ปานต้นกำเนิดใช้พลังศักดิ์สิทธิ์มากจนเกินไป ถ้ายังเป็นแบบนี้เนี่ยต่อไปเรื่อยๆ แม้จะไม่โดนแผดเผาตายด้วยเพลิงม่วง แต่เขาเนี่ยอาจจะตายเพราะว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาเนี่ยแห้งขอด ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเสื้อผ้าของเยฟานเนี่ยมันก็ได้ไหม้หายไปแล้วเลยครับ แต่แล้วเยฟานเนี่ยก็กลับไปเห็นขวดหยก ที่ปกติเนี่ยมันไม่สามารถปกป้องเพลิงม่วงได้ แต่ว่ามันเนี่ยกลับไม่เป็นอะไรเลยทำให้เยฟานในตอนนี้เนี่ยเขาคิดว่าเป็นไปได้ไหม ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างเนี่ยที่มันเล่นลับอยู่ในขวดนี้ ซึ่งเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังเลยครับในการดึงขวดนั้นเนี่ยออกมา ซึ่งดูเหมือนว่าในขวดหยกเนี่ยจะมีเมล็ดต้นโพเนี่ยอยู่ข้างในนั้น ซึ่งเมล็ดต้นโพเนี่ยก็ไม่กลัวเพลิงใดๆบนโลกใบนี้ และเยฟานเนี่ยเขาก็คิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็น หลังจากที่เขาพูดจบเนี่ยเขาก็ได้ทำการคลายพลังป้องกันของตัวเองออก และก็ได้ใช้เมล็ดต้นโพเนี่ยในการปัดการโจมตีของพวกเพลิงม่วงไป แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ใช้มือของเขานะครับที่สามารถนำเพลิงม่วงเนี่ยมาไว้บนมือของเขาได้ แล้วเยฟานเนี่ยเขาก็คิดว่าตัวของข้านี้มีพลังแห่งทุกสรรพสิ่งเป็นทุนเดิม และก็บวกกับเปลวเพลิงสีม่วงนี้เข้าไปด้วย บางทีเนี่ยเขาอาจจะหลอมรวมชิ้นส่วนของหม้อสำริดเนี่ยขึ้นมาใหม่ก็เป็นได้ และดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเพลิงม่วงเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในโลกแห่งจิตใจ ที่มีหม้อสำริดเนี่ยอยู่ภายในนั้น ในจังหวะที่เยฟานเนี่ยเขาพยายามจะควบคุมพวกเพลิงเนี่ยให้เข้าไปในหม้อ มันเนี่ยก็ได้เกิดพายุและรวบรวมเปลวเพลิงเนี่ยเข้าไปในหม้อนั้น แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยยังไม่พอ ให้เข้ามาต่อได้เลย จนพายุสีทองเนี่ยมันกลายเป็นพายุสีม่วง เยฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยมันแย่แล้ว ซึ่งหม้อสำริดเนี่ยมันก็ได้เกิดการระเบิด และทำให้พวกเหล่าไฟม่วงเนี่ยมันออกมาจากหม้อกันเต็มไปหมดเลยแหละครับ ซึ่งเยฟานในตอนนี้เนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยก็แทบจะแตกสลาย และก็มีรอยแตกร้าวสีม่วงเนี่ยขึ้นตามร่างกายด้วย แต่ในจังหวะนั้นเองเนี่ยเมล็ดต้นโพเนี่ยก็ได้ส่งพลังออกมาจากตัวของเขา และก็ดูเหมือนว่ามีเศษทองแดงบางอย่างเนี่ยที่ช่วยระงับการลุกไหม้ของเพลิงม่วง และเยฟานเนี่ยเขาก็ยังคิดอีกว่าด้วยระดับการบำเพ็ญของเขาในตอนนี้ ไม่สามารถซึมซับพวกเพลิงม่วงเนี่ยเข้าไปในคราวเดียวกันได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็มีแต่ต้องลองดูแล้ว เพราะไม่ว่ายังไงเนี่ยก็ยังมีเวลาอีกมาก ซึ่งสถานการณ์จากชั้น 5 เนี่ยพวกคนของตระกูลจี มันก็ได้สั่งกันแหละครับว่าให้ปิดล้อมที่แห่งนี้เอาไว้ อย่าให้ตัวของเยฟานเนี่ยออกมาได้เป็นอันขาด ซึ่งเยฟานเนี่ยที่เขาได้นั่งไปเรื่อยๆ ในทะเลจิตเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าข้าเนี่ยอยู่ส่วนลึกในแดนแห่งเพลิง ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ส่วนลึกของแดนแห่งเพลิง ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยจะผ่านไปนานแค่ไหน ในที่สุดเพลิงม่วงพวกนี้เนี่ยก็จะสรรสร้างชิ้นส่วนของขาตั้งหม้อสำริดเนี่ยให้สมบูรณ์ได้แล้ว แล้วเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ชิ้นส่วนพวกนั้นเนี่ยเข้าประกอบกับหม้อสำริด และหลังจากที่ประกอบเสร็จ ซึ่งหม้อเนี่ยก็มีชื่อว่าหม้อปานแห่งสรรพสิ่ง แล้วเยฟานเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเนี่ยเกิดจากการรวมพลังของเต๋ากับการผสานเข้ากับเพลิงม่วง ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงอานุภาพ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ทำการขว้างหม้อเนี่ยออกไป ซึ่งหม้อในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้กระโจนไปทั่วเลยแหละครับ พร้อมกับทำการซึมซับพวกเพลิงม่วงเนี่ยเข้าไปด้วย แต่ว่าเยฟานเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องมีตบะบำเพ็ญเนี่ยมากกว่านี้ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเขาไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างอิสระ และมันเนี่ยใช้พลังในการควบคุมมากจริงๆ และขั้นต่อไปเนี่ยเหลือเพียงแค่สุดท้ายแล้ว ซึ่งสิ่งสุดท้ายที่เยฟานเนี่ยเขาพูดถึงก็คือการข้ามสะพานเทวะไปยังอีกฟากหนึ่ง และในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ทำขั้นตอนนี้สักที หลังจากนั้นในตัวของเยฟานเนี่ยก็ได้เดินบนสะพาน และคิดว่าการข้ามไปเนี่ยนับมีความเสี่ยง เหล่าผู้บำเพ็ญนับไม่ถ้วนเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะภาพลวงตานี้ได้ ซึ่งในจังหวะที่ตัวของเยฟานเนี่ยเขากำลังจะเดินไปเรื่อยๆ สะพานเทวะด้านล่างเนี่ยมันกลับพังลงเรื่อยๆซะอย่างนั้นแหละครับทำให้เยฟานในตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีทางเลือกและก็ต้องสับตีนแตก หากเกิดการล้มเหลวแล้วก็ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเขาเนี่ยก็จะสูญเสียและหายไปเลย ซึ่งหลังจากนั้นในเยฟานเนี่ยเขาก็ได้ทำการกระโดด พยายามจะกระโดดไปที่แสงสว่าง แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยก็กลับล่วงลงสู่ความมืด หลังจากนั้นในภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ยายเฒ่า ที่ในตอนนี้เนี่ยตัวของยายเฒ่าเนี่ยได้มาหาตัวของจือเย่วและก็บอกกับจือเย่วไปว่าช่วงเวลานี้ต้องทำให้เจ้าเนี่ยต้องทนทุกข์แล้ว แล้วยายเฒ่าเนี่ยก็ได้บอกกับจือเย่ไปว่า เยฟานในดวงจิตและร่างกายของเขาเนี่ยถูกเผาที่แดนแห่งเพลิงและก็สั่งให้ตัวของเธอเนี่ยหักห้ามใจซะหากเอาแต่ความเอาแต่ใจของเจ้าพวกเราเนี่ยก็จะสูญเสียผู้อาวุโสเนี่ยไปหลายคนเลยหลังจากนั้นเนี่ยจือเยี่ยวเนี่ยเธอก็ได้เดินออกมานอกห้องแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรกับตัวของยายเฒ่าไปเลยเลยครับแต่ดูเหมือนว่าจือเยี่ยวเนี่ยเธอก็คิดในใจว่าตัวของเธอเนี่ยไม่เชื่อหรอกว่าตัวของเจ้าเนี่ยจะมาตายแบบนี้ซึ่งจือเยี่ยวเนี่ยเธอก็ได้ใช้พลังสุนตานะครับในการเดินทางมาที่แดนแห่งเพลิงและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจือเยี่ยวเนี่ยจะถือหยกอะไรบางอย่างทำให้รู้ได้ทันทีเลยว่าเย่ฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็เคยผ่านมาตรงนี้และก็ยังมีชีวิตอยู่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยจือเยี่ยวเนี่ยเธอก็ได้ไปที่หน้าปากปล่องเลยครับแล้วก็ได้ตะโกนเรียกชื่อของเย่ฟานและถามเขาไปว่าเจ้าเนี่ยได้ยินเสียงของข้าหรือไม่ตอนนี้เนี่ยเจ้าอยู่ที่ไหนซึ่งทันใดนั้นเองเนี่ยตัวของเปลวเพลิงเนี่ยมันก็ปะทุขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละครับทำให้จือเยี่ยวเนี่ยที่โดนพลังเนี่ยถึงกับกระเด็นปลิวออกไปแต่ว่ามันก็กลับกลายเป็นการยั่วตัวของจือเยี่ยวไปซะอย่างนั้นและก็บอกว่าถ้าเจ้าจะเอาอย่างนี้เนี่ยก็ได้ถ้าเจ้าไม่คิดจะออกมาข้าเนี่ยจะไปลากเจ้าออกมาเองแต่แล้วเนี่ยก็ได้มีใครบางคนเนี่ยเหวี่ยงตัวของจือเยี่ยวเนี่ยถึงกับกระเด็นออกไปเลยซึ่งจือเยี่ยวเนี่ยก็ไม่พอใจเลยครับแล้วก็บอกกับจือเยี่ยวไปว่าถ้าเจ้าเนี่ยตามลงไปด้วยแค่ระดับบำเพ็ญของเจ้าเนี่ยเจ้าก็จะตายได้เลยนะแต่ว่าจือเยี่ยวเนี่ยก็ไม่ฟังและก็บอกว่าข้าเนี่ยจะไปช่วยเขาซึ่งคนที่มาห้ามเอาไว้เนี่ยก็สหายของเยี่ยวฟานนั่นแหละครับและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับจือเยี่ยวไปว่าเขานั้นเนี่ยตายไปแล้วแต่ว่าจือเยี่ยวเนี่ยก็ได้ยกจี้หยกอันหนึ่งที่มันเนี่ยกำลังเรืองแสงและก็บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรมันแปลว่าเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่และข้าเนี่ยก็จะไปช่วยเขาหากเจ้าเนี่ยไม่คิดจะทำอะไรเนี่ยก็หลีกทางตัวของข้าเนี่ยไปซะแต่ว่าตัวของสหายเนี่ยก็ได้บอกให้ตัวของจือเยี่ยวเนี่ยยอมแพ้เพราะว่าจี้หยกเนี่ยถ้าไม่ได้เกิดจากการสร้างจากเลือดเนื้อจี้หยกเนี่ยเป็นแค่ของวิเศษทนต่อเปลวเพลิงม่วงได้แต่เพียงเท่านั้นแล้วก็บอกให้จือเยี่ยวเนี่ยปล่อยวางใจซะเพราะไม่ว่ายังไงเนี่ยสหายเย่เนี่ยก็คงไม่ต้องการให้เจ้าเนี่ยทำแบบนี้เพื่อเขาหรอกหลังจากที่เขาเนี่ยบอกจือเยี่ยวไปแบบนั้นจือเยี่ยวเนี่ยเธอก็ยืนเงียบไปแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกไปว่าข้าเนี่ยไม่เชื่อยังไงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงเขาเนี่ยสัญญากับข้าว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะไม่ตายซึ่งเหยี่ยวฟางในตอนนี้เนี่ยเขาก็ล่วงลงสู่ความมืดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยภาพเนี่ยมันก็ได้ตัดไปที่พวกเขาทั้งสองคนที่กำลังหนีจากการไล่ล่าและก็บอกว่าถ้าเกิดพวกเราเนี่ยต้องตายกันทั้งคู่พวกเราเนี่ยควรจะรู้จักชื่อกันไว้ก่อนไหมซึ่งพวกเขาเนี่ยก็แนะนำตัวกันนั่นแหละครับและก็ตลอดระยะเวลาการเดินทางที่พวกเขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตร่วมกันและคำสัญญาที่พวกเขาเนี่ยเคยให้กันไว้ซึ่งแต่แล้วจู่ๆในชายชุดดำเนี่ยมันก็โผล่มาที่ชั้น6แบบงงๆเลยแหละครับจู่ๆเนี่ยมันก็โผล่มาแบบดื้อๆเลยนะในที่สุดเนี่ยข้าก็เจอตัวของเจ้าจนได้แล้วมันเนี่ยก็ได้ใช้พลังในการควบคุมเจดีในการเข้าโจมตีไปที่เหยี่ยฟานเนี่ยแบบเต็มๆพร้อมกับบอกว่าเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอีกต่อไปแล้วโดยที่หารู้ไม่เลยว่าจี้หยกที่เหยี่ยฟานเนี่ยเขากำลังถืออยู่มันเนี่ยได้ทำการกางม่านพลังเนี่ยปกป้องตัวของเหยี่ยฟานเอาไว้ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้จือเยี่ยวเนี่ยเธอก็รับรู้ได้เหมือนกันเพราะว่าจี้หยกทางฝั่งของเธอเนี่ยมันได้เกิดการเรืองแสงขึ้นแต่ว่าตัวของสหายของเยี่ยฟานเนี่ยเขาก็ได้ห้ามจือเยี่ยวไปเลยครับเขาเนี่ยก็ได้จับตัวของจือเยี่ยวเอาไว้พยายามที่จะไม่ให้เธอเนี่ยไปซึ่งในจังหวะที่ชายชุดดำเนี่ยมันกำลังจะใส่พลังเนี่ยโจมตีไปที่เหยี่ยวฟานต่อ ทั้งสองคนจากด้านบนเนี่ยก็ถึงกับหยุดยื้อฉุดกระชากกันเลยครับและจี้หยกเนี่ยมันก็ถึงกับแตกสลายในตอนหน้าของจื่อเย่วและพลังที่ปกป้องตัวของเยลฟานเอาไว้เนี่ยก็ถูกทำลายไปด้วยเช่นเดียวกันซึ่งจือเย่วที่เห็นจี้หยกเนี่ยถึงกับแตกสลายไปต่อหน้าต่อตาทำให้ตัวของเธอในตอนนี้เนี่ยถึงกับเสียสติเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ถามไปว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันซึ่งเธอในตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะประกอบจี้หยกเนี่ยกลับมาให้เหมือนเดิมโดยที่ตัวของเธอเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้ซึ่งภาพในตอนนี้เนี่ยก็เป็นชีวิตที่ผ่านมาของเย่ฟานที่ตัวของเขาเนี่ยผ่านอะไรมามากมายเลยครับตลอดทุกเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยได้พบเจอมาเย่ฟานในตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้นอนอยู่ตรงกลางของทะเลทุกข์และก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังรอตัวของเขาอยู่ไอ้เจ้าเจดีเนี่ยมันก็รู้ได้ทันทีเลยว่าตอนนี้เนี่ยเย่ฟานเนี่ยยังไม่ถูกกำจัดหลังจากนั้นในจู่ๆเนี่ยก็ได้มีดอกบัวหยกขึ้นมาที่ทะเลทุกข์ของเย่ฟานแม้แต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจเลยเลยครับว่าทำไมถึงมีดอกบัวเขียวหยกเนี่ยมาอยู่รอบตัวของเขาได้หรือไม่อีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตรงกันข้ามเสมอไปซึ่งหลังจากนั้นในเยลฟานเนี่ยเขาก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นและเห็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ปลายทางของสะพานเทวะและคิดว่าตัวเองในตอนนี้เนี่ยอยู่ขั้นปลายยอดและได้รำลึกการฝึกบำเพ็ญในหลายปีในที่สุดในตัวของเขาเนี่ยก็มาถึงขั้นสุดท้ายนี้แล้วมันเนี่ยก็ได้มีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่เนี่ยขึ้นมาตรงหน้าของเยลฟานด้วยมันเนี่ยก็ได้โดนแรงกดดันของเยลฟานเนี่ยกดตัวของมันเอาไว้นะครับทางฝั่งของชายชุดดำเนี่ยมันก็ถึงกับบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วนะตอนหน้ามันสวยแน่แล้วก็ได้จบตอนที่ 63 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่าอำพรางสวรรค์และถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายเนี่ยทำคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายเอาไว้เจอกันนะครับทุกคน